ของดีและถูกมีจริงในโลกนี้ด้วยหรือ หากไม่สามารถรู้จักเจ้าของสินค้าที่แท้จริงแล้ว หาซื้อสินค้าจากหนทางอื่นจะดีกว่าไหม ปัจจุบัน Facebook ก็เป็นอีกช่องทางหนึ่งที่มิจฉาชีพเข้าฉกฉวยโอกาสเข้าแทรกซึมแฮ็กเข้ามาใน Facebook ของเรา ปลอมเป็นตัวเราและเรียกร้องเงินทองจากผู้คนที่เรารู้จักกว่าจะรู้นั่นก็สายไปแล้ว
แล้วนี่เฟซไม่ใช่เธอเหรอ
การรู้จักทางอินเทอร์เน็ตมิจฉาชีพอาจหลอกลวงใบหน้าที่แท้จริงของตน ท่านเองก็ต้องระวังนัดสาวทางเน็ต แล้วสาวแอบโทรศัพท์บอกกลุ่มเพื่อนมิจฉาชีพมาแบล็กเมย์เพื่อแลกกับชื่อเสียงและหน้าที่การงาน ต้องเสียเงินบางทีนับแสนแสนมิจฉาชีพหลอกลวงใบหน้าที่แท้จริงของตน จะลวงนัดหมายเหยื่อ หญิงสาวอ่อนประสบการณ์ไปทำไม่ดีไม่ร้าย ทางอินเทอร์เน็ตรู้จักกายและใจที่แท้จริงนั้นคงทำได้ยาก ตรวจสอบก่อนอย่าหลงเชื่อข้อมูลทางอินเทอร์เน็ต
รู้ทันภัยป้องกันได้ด้วยตัวคุณ